นิชายืนอยู่หน้าลิฟต์ของโรงแรมสุดหรู มือเธอสั่นเล็กน้อยขณะกดปุ่มชั้นด้วยความรีบร้อน เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อประตูลิฟต์เปิดออกอีกครั้ง กรุณารอด้วยค่ะ เธอเอ่ยด้วยเสียงรีบร้อน และแล้วใบหน้าที่คุ้นเคยก็ปรากฏตรงหน้า นิชาเบิกตาโตด้วยความประหลาดใจและเขินอาย ลุง ลุงมาพักที่นี่จริง ๆ ด้วยเหรอ คิน ยิ้มกว้าง ดวงตาอบอุ่นและเต็มไปด้วยความดีใจ ใช่สิ พี่บอกแล้วไงว่าอยากเจอหนู หัวใจของนิชาเต้นแรง ทั้งความเขินอายและความดีใจผสมปนเปกันในคราวเดียว
ค่ำวันนั้น ทั้งคู่มานั่งดินเนอร์ในร้านอาหาร ที่เต็มไปด้วยแสงสลัวและบรรยากาศโรแมนติก คิน ยื่นกล่องของขวัญเล็กๆ ให้กับนิชา พร้อมรอยยิ้มและสายตาอบอุ่น ของขวัญสำหรับเดทแรก และแฟนคนสวยของพี่คะ นิชาหัวใจพองโต เธอรับกล่องนั้นด้วยรอยยิ้ม สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่คิน ทั้งคู่เงียบไปชั่วขณะ ความรู้สึกเขินอาย ผสมผสานกับความสุขทำให้เดทแรกนี้เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ไม่อาจลืม
นิชายิ้มกว้าง ก่อนหยิบของขวัญของเธอออกมา หนูก็มีอะไรให้ลุงเหมือนกันค่ะ ของหนูคือทานตะวัน เพราะมันมีความหมายเหมือนกันกับลุง คินรับมันด้วยสายตาซาบซึ้ง มันสวยมาก ขอบคุณนะหนู พี่จะใส่มันตลอดไป ความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วทั้งหัวใจของพวกเขา ของขวัญแทนใจเล็กๆ กลายเป็นเครื่องยืนยันความรักที่เติบโตขึ้นทีละน้อย
ค่ำคืนที่เงียบสงัด นิชาและคิน ยืนอยู่ใต้ตึกอพาร์ตเมนต์ แสงไฟจากถนนสาดส่องให้เห็นเพียงเงาของพวกเขา สายตาของทั้งคู่สบกัน ความรู้สึกดีๆ ที่ไม่ต้องมีคำพูดใดๆ สื่อสารผ่านเพียงแค่สายตา บรรยากาศเงียบสงบและโรแมนติกทำให้หัวใจของพวกเขาใกล้ชิดกันมากขึ้นในทุกลมหายใจ
ในห้องนั่งเล่น โซฟาที่แสงไฟสลัวจากทีวีสาดส่องพอดี คินค่อยๆโน้มตัวเข้าไปจูบนิชาอย่างอ่อนโยน หัวใจของทั้งคู่เต้นแรง แต่เต็มไปด้วยความสุข จูบแรกเป็นคำตอบว่าความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากโลกออนไลน์ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความฝันอีกต่อไป แต่กลายเป็นความรักที่จับต้องได้ในชีวิตจริง นิชาและคินอยู่ใกล้กันอย่างอบอุ่น หัวใจทั้งสองเต้นสอดประสาน และค่ำคืนนี้กลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันลืม